สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับโจทย์ที่กำหนดให้นะคะ ก่อนอื่นเราจะมารู้จักแนวคิดและสูตรที่สำคัญก่อนค่ะ ทฤษฎีบท divergence หรือทฤษฎีบทของเกาส์เนี่ยนะคะ ทฤษฎีบท divergence เนี่ยเป็นทฤษฎีพื้นฐานในการคำนวณเวกเตอร์ที่เชื่อมโยงระหว่างค่าฟลักซ์ของสนามเวกเตอร์ที่ไหลผ่านพื้นผิวปิดกับค่า divergence ของสนามเวกเตอร์ในปริมาตรที่อยู่ภายในผิวปิดนั้นค่ะอ่าอันนี้ก็จะเป็นสูตรของทฤษฎี divergence นะคะ ต่อไปเราจะมาเอ่อศึกษาเกี่ยวกับฟลักซ์ของสนามเวกเตอร์ ฟลักซ์เนี่ยคือปริมาณการไหลของสนามเวกเตอร์ผ่านพื้นผิวค่ะอ่าอันนี้ก็จะเป็นสูตรของฟลักซ์นะคะ เพิ่มเติมนะคะ divergence divergence คือหาได้จากเอ่อ gradient ของเอ่อคอเอ่อ dot gradient dot สนามเวกเตอร์ค่ะอ่าเราจะมาดูโจทย์กันเลยนะคะอ่าโจทย์คือจงใช้ทฤษฎีบท divergence เพื่อหาฟลักซ์ของสนามเวกเตอร์ F เท่ากับ x กำลัง สาม i บวก y กำลัง สาม j บวก z กำลัง สาม k ที่ไหลผ่านผิวปิด S ของทรงกลมหนึ่งหน่วย x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเท่ากับหนึ่งค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะหา divergence นะคะ gradient dot กับสนามเวกเตอร์นะคะ ก็ gradient ก็คือคือ x คือ y คือ z dot กับอ่าโจทย์ข้อนี้นะคะ ให้สนามเวกเตอร์มาก็คือ x กำลังสาม y กำลังสาม z กำลังสามก็จะได้ ขออภัยค่ะ คือ x x กำลังสามบวกคือ y y กำลังสามบวกคือ z z กำลังสามอ่าจะได้อ่าสาม x กำลังสองบวกสาม y กำลังสองบวกสาม z กำลังสองอ่าจากนั้นเราจะหาฟลักซ์ฟลักซ์นะคะ เท่ากับ integrate สามชั้นนะคะ divergence dv อ่าอ่า divergence ที่เราได้มาแล้วเนาะก็จะเป็น สาม x กำลังสองบวก สาม y กำลังสองบวก สาม z กำลังสองหนูก็จะดึงตัวร่วมของ x กับ y นะคะ dz dy dx อ่าขอบเขตอ่าอันนี้ดึงตัวร่วมเพื่อจะทำเป็นเชิงขั้วนะคะอ่าก็จะเป็น สาม r กำลังสองบวก สาม z กำลังสองอ่า r dz dr d theta อ่าก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองค่ะ ต่อไปเราจะมาหาขอบเขต ขอบเขตก็ได้จากโจทย์ที่กำหนดให้นะคะ จาก x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเท่ากับหนึ่งอ่า z กำลังสองเท่ากับหนึ่งลบ x กำลังสองลบ y กำลังสอง z เดียวเท่ากับบวกลบ root อ่า root หนึ่งลบ x กำลังสองลบ y กำลังสองเราจะมาแปลงเป็นเชิงขั้วนะคะ แปลงเป็นเชิงขั้วก็จะได้ z เท่ากับบวกลบ root หนึ่งลบ r กำลังสองอ่าเราได้ขอบเขตของ z แล้วใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นอ่าลบ root หนึ่งลบ r กำลังสองถึง root หนึ่งลบ r กำลังสองจากนั้นเราจะหาขอบเขตจาก y และ x นะคะ ก็วาดวงกลมหนึ่งหน่วย อ่าวงกลมหนึ่งหน่วยก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่งอ่า y ก็จะได้เป็นศูนย์ถึงหนึ่ง ศูนย์ถึงหนึ่งอ่าต่อไปเราจะหาวงกลม วงกลมก็คือเริ่มจากศูนย์ถึงสองพายก็ได้เป็นวงกลมนะคะศูนย์ถึงสองพาย จากนั้นเราก็จะกระจายกระจาย r ตัวนี้นะคะ กระจาย r เข้า แต่ว่าจะดึงสามออกก่อน เพราะว่าสามเป็นค่าคงที่ อ่ะศูนย์ หนึ่งลบ root หนึ่งลบ r กำลังสอง root หนึ่งลบ r กำลังสองอ่ะก็จะได้เป็น r กำลังสามบวกสามเออบวก z กำลังสอง r d z d r d theta จากนั้นเราก็จะ integrate เลย integrate เลยนะคะ ก็จะเป็น r กำลังสาม z บวก z กำลัง z กำลังสาม r ส่วนสามขอบเขตตั้งแต่ dr d theta ค่ะ จากนั้นเราก็จะแทนค่าใช่ไหมคะ ก็จะได้ศูนย์ สองพายศูนย์ถึงหนึ่งอ่ะขออนุญาตใช้เป็นวงเล็บใหญ่นะคะ r กำลังสามก้อนแรกบนลบล่าง อ่ะบวก root หนึ่งลบ r กำลังสองสามส่วนสามอันนี้ก้อนแรก ต่อไปก้อนที่สอง r กำลังสามลบหนึ่งลบ r กำลังบวกลบ root หนึ่งลบ r กำลังสองทั้งหมดกำลังสาม r ส่วนสาม dr d theta อ่ะเราจะสังเกตใช่ไหมคะว่า ตรงนี้เป็นลบ ลบคูณ คูณเข้าเป็นบวก คูณเข้าเป็นบวก ดังนั้นจะเขียนยุบเป็นหนึ่งก้อนศูนย์สองพายศูนย์ถึงหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นสอง r กำลังสาม root หนึ่งลบ r กำลังสองบวกสอง r root หนึ่งลบ r กำลังสองทั้งหมดกำลังสามส่วนสามอ่ะจากนั้นก็ dr d theta เท่ากับอาจจะดึงสองออกมานะคะ ก็เป็นสามคูณสอง integrate จากศูนย์ถึงสองพายแล้วก็อันนี้จะคงไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะหา u อ่ะ du เราจะใช้ u u เท่ากับหนึ่งลบ r กำลังสองดังนั้น r กำลังสองเท่ากับหนึ่งลบ u แล้วก็ du เท่ากับอ่าลบสอง r dr ดังนั้น dr เท่ากับลบสอง r เออไม่ใช่ du ส่วนลบสอง r ค่ะอ่ะก็จะแปลงเป็นอ่า r คูณหนึ่งลบ u r คูณหนึ่งลบ u อ่า R คูณหนึ่งลบ u r คูณหนึ่งลบ u คูณ root u อ่ะ บวก r คูณ root u กำลังสามส่วนสาม dr d theta จากนั้นก็จะดึง r นะคะโอ้ไม่ใช่ dr นะคะ แก้ไขแก้ไข du แล้ว เราเปลี่ยนเป็น du แล้ว แล้วก็ลบ สอง r d theta จากนั้นก็อันนี้ก็จะคูณกันได้หกใช่ไหมคะ คูณกันได้หก อ่าขอบเขตลืมเขียนขอบเขตขอบเขตอ่าอันก่อนหน้านี้เป็น r ใช่ไหมคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น u ก็จะได้ว่า u เท่ากับหนึ่งลบอ่าศูนย์กำลังสองเท่ากับหนึ่ง u เท่ากับหนึ่งลบหนึ่งกำลังสองเท่ากับศูนย์ดังนั้นขอบเขตใหม่เราก็คือตั้งแต่หนึ่งถึงศูนย์ใช่ไหมคะ integrate จากศูนย์ถึงสองพาย integrate อันนี้ก็จะเป็น integrate จากเอ่อหนึ่งถึงศูนย์อันนี้เราก็จะดึง r ออกแล้วก็กระจาย root เข้าใช่ไหมคะ ก็จะเป็น root u ลบ u root u บวก root u ทั้งหมดกำลังสามส่วนสาม du ลบ สอง r d theta จากนั้นเราจะตัดทอนนะคะ ก็จะเป็นตัด r อันนี้ตัดนะคะ เดี๋ยวหนูจะดึงลบออกมาข้างหน้า ก็จะเป็นลบสามอ่า ต่อไปนะคะ เราจะ integrate ตัวถัดไปก็จะได้ อ่า ตัวนี้เราสามารถแปลงเป็น u กำลังหนึ่งส่วนสองได้ค่ะ ก็จะเป็นศูนย์ถึงสองพาย แล้วก็ อ่า อ่า อันนี้จะ integrate แล้วนะคะ ก็จะเป็นสองส่วนสาม root u กำลังสามลบเอ่อสองส่วนห้า root u กำลังห้าบวกสองส่วนสิบห้า root u กำลังห้าอันนี้ก็คือเราจะลัดเลยนะคะ ขอบเขตจากหนึ่งถึงศูนย์ d theta จากนั้นเราแทนค่าค่ะ integrate ศูนย์ถึงสองพายอ๋อลืมสามลืมลบสามอ่าเราแทนค่าเลยใช่ไหมคะอ่าบนลบล่างก็จะเป็นศูนย์ลบอ่าสองส่วนสามลบสองส่วนห้าบวกสองส่วนสิบห้า d theta จากนั้นก็จะเหลืออ่าลบสาม integrate จากอันนี้ก็จะเป็นลบหกส่วนสิบห้า d theta อ่าค่าคงที่เราสามารถดึงออกได้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นลบสามคูณกับลบหกส่วนสิบห้าอ่า d ไม่ใช่ integrate จากศูนย์ถึงพายสองพายนะคะ ก็จะเป็น d theta จากนั้นก็จะตัดทอนเหลือห้าอันนี้ก็จะเป็นอ่าหกส่วนห้าอันนี้ก็จะเป็น integrate เลยนะคะ ก็จะเป็นเซตาขอบเขตจากสองพายเอ่อศูนย์ถึงสองพายใช่ไหมคะ ก็จะเป็นหกส่วนห้าสองพายลบศูนย์เท่ากับสิบสองพายส่วนห้าดังนั้น ค่าฟลักซ์ คือ สิบสองพายส่วนห้า การนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ความหมายของฟลักซ์เนี่ย เราลองคิดภาพเป็นน้ำที่อยู่ในลูกโป่งใช่ไหมคะ แล้วเราปล่อยน้ำออกจากลูกโป่ง คือบริเวณปากลูกโป่งเนี่ยก็จะเป็น มีน้ำไหลผ่านใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะคือค่าฟลักซ์แล้วก็ การนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงเนี่ย หนึ่งพลพลศาสตร์ของไหล ก็จะเกี่ยวกับน้ำมันในท่อ เกี่ยวกับ อากาศที่พัดผ่านปีกเครื่องบินค่ะ เราสามารถ ช่วยคำนวณหาได้ แล้วก็คอมพิวเตอร์กราฟิก คอมพิวเตอร์กราฟิกก็เกี่ยวกับการสร้างเกม สร้างภาพแอนิเมชัน เกี่ยวกับการจำลองควันไฟ การระเบิดให้ดูเสมือนจริง อย่างนี้ก็ใช้ฟลักซ์กับ Divergence หมดเลยค่ะ แล้วก็ธรณีฟิสิกส์ก็จะเป็นเกี่ยวกับการจำลองการไหลของน้ำใต้ดิน แล้วก็ เคลื่อนที่การเคลื่อนที่ของแมกมา ใต้เปลือกโลกค่ะ สรุปก็คือเมื่อเกิดการไหลหรือว่าถ่ายเทเนี่ยของบางสิ่งก็คืออย่างเช่นมวลพลังงานหรือประจุไฟฟ้าเนี่ยผ่านขอบเขตใดๆ เราจะใช้ฟลักซ์กับ Divergence เนี่ยมาหาหรือมาคำนวณได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ